ขยันจังเลยนะ
อะไรที่ทำแล้วได้เงินฉันก็ทำหมดแหละ
เจอเสื้อตัวหนึ่งสวยมากเหมาะแกเลยก็เลยซื้อมาให้
คิดว่าฉันไม่มีปัญญาซื้อเองเหรอ
กลัวเพื่อนไม่ค่อยพอใจอะไรเราหรือเปล่า
จะให้คนอย่างฉันแพ้คนที่ไม่ได้ใช้ความพยายามอะไรเลยแบบมันเหรอ ฉันยอมไม่ได้หรอก
เดีย บ้านเราอยู่ทางเดียวกันน่ะให้ฉันไปส่งไหม
ไม่เป็นไร เดี๋ยวแฟนฉันมารับ แล้วแกละดีมกลับยังไง
ก็นั่งสองแถวกลับเหมือนตอนที่มานั่นแหละ
เฮ้ย นี่อย่าบอกนะว่าทำงานมาตั้งนานแล้วเนี่ย ยังไม่มีรถอีก
ฉันเห็นว่ามันยังไม่จำเป็นอะ
จะไม่จำเป็นได้ยังไง ทุกวันนี้ใครๆเขาก็มีรถกันทั้งนั้นแหละ หรือว่าแกได้เงินเดือนน้อย
ไม่ใช่หรอกฉันทำงานที่เดียวกับดีมนะมันได้เงินเดือนเยอะกว่าฉันอีก
หรอ เอ๊ะหรือว่า เงินไม่พอใช้หรือเปล่าเนี่ย เป็นหนี้หรือเปล่า บริหารเงินให้ดีๆหน่อยนะ
นี่ แกอย่ามาทำเป็นรู้ดีหน่อยเลย ฉันแค่อยากเก็บเงินไว้ก่อน
โอเค แต่ว่าถ้าเกิดแกอยากซื้อรถเนี่ยปรึกษาฉันได้นะ ฉันเพิ่งถอยรถมาใหม่ ยังมีเบอร์เซลล์อยู่
ว่าไงครับที่รัก ไปกันเลยไหม
ค่ะ งั้นฉันกลับก่อนนะ เดี๋ยวต้องไปดูโครงการบ้านต่อ
โอเค
นะ
ไม่ได้รวยด้วยเงินตัวเอง ยังจะมีหน้ามาพูดแบบนี้อีกเหรอ ที่รวยขึ้นมาได้แบบเนี้ย ก็เพราะว่ามีผัวรวยไม่ใช่เหรอ จะมาดูถูกคนอื่นอีก
ฉันว่าแกคิดมากไปปะ
แกไม่เห็นมันหัวเราะเยาะฉันเหรอ คอยดูนะ ฉันจะทำให้เห็นว่า ฉันสามารถมีทุกอย่างด้วยตัวฉันเองได้ โดยไม่ต้องพึ่งผู้ชายแบบมันอะ
ดีม ที่จะอยู่ทำโอทีเหรอ
ใช่ แกกลับไปก่อนเลยนะ
ขยันจังเลยนะวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็เห็นไปขายของกินที่ตลาดนัดด้วยนี่
ก็อะไรที่ทำแล้วได้เงินฉันก็ทำหมดแหละ
ตอนนี้แกก็รวยแล้วนะมีเงินเก็บเป็นแสนแล้วนี่
เงินแค่หลักแสนฉันไม่เรียกว่ารวยหรอกนะ ฉันบอกแล้วไง ว่าฉันจะทำให้เห็น ว่าฉันสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเองได้ ให้คนที่มันดูถูกฉันได้เห็น
นี่ แกยังไม่ปล่อยวางเรื่องเดียอีกเหรอ
ฉันไม่ลืมหรอก ฉันจะเอาความสำเร็จไปตบหน้ามันให้ดู
ดีม เมื่อกี้ฉันเจอกัน มันบอกว่าแกทำโอทีแล้วเหรอ
ใช่ ฉันเป็นคนมีงานมีการทำอ่ะ ไม่ได้เกาะใครกิน
อืม นี่ <laughs> เมื่อกี้ฉันไปช้อปปิ้งมา เจอเสื้อตัวหนึ่งสวยมากเหมาะแกเลยก็เลยซื้อมาให้
ทำไมต้องซื้อมาให้ฉันด้วยอ่ะ เสื้อตัวไม่กี่บาท คิดว่าฉันไม่มีปัญญาซื้อเองเหรอ
โอ้ยไม่ใช่แบบนั้น แกนี่คิดลบจังเลยนะ ฉันเห็นมันจัดโปรวันสุดท้ายพอดี
เดียเขาบอกว่าเห็นแล้วคิดถึงดีมอะครับ เขาก็เลยอยากซื้อเป็นของขวัญวันเกิดให้ล่วงหน้า
เอาไปสิ
ขอบใจนะ เอาเป็นว่าฉันจะรับไว้แล้วเอาไปบริจาคต่อละกัน
งั้น
ถ้างั้นฉันขอตัวทำงานก่อนนะ เวลาของฉันมันเป็นเงินเป็นทองอะ
เดีย ดูเพื่อนไม่ค่อยพอใจอะไรเราหรือเปล่า
ไม่หรอกค่ะ ดีมันคงพูดแซวเล่นๆ เราไปหาข้าวทานกันดีกว่าค่ะ
ตรวจเช็ครถเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณที่ไว้วางใจโชว์รูมเราครับ
ขอบคุณนะคะ
กลับก่อนนะครับ
ดีม นี่แกเอาเงินเก็บทั้งหมดมาดาวน์รถหรูเนี่ยนะ มันเกินตัวไปหรือเปล่า ไหนแกจะต้องมาผ่อนต่ออีกเดือนละเป็นหมื่นๆแกจะไหวเหรอ
ทำไมล่ะ ฉันอยากมีรถดีๆขับบ้างไม่ได้เหรอ
ที่แกทำขนาดนี้เนี่ย ก็เพื่อเอาชนะเดียงั้นเหรอ
ใช่ จะให้คนอย่างฉันแพ้คนที่ไม่ได้ใช้ความพยายามอะไรเลยแบบมัน ฉันยอมไม่ได้หรอก
กัน รถ BM ป้ายแดงหน้าบริษัทนี่ของใครอ่ะ
ก็ของฉันนะสิ เป็นยังไงล่ะ รถฉันแพงกว่าของเธออีกนะ ฉันหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของฉันเอง
อืแต่รถหรูพวกนี้ค่าบำรุงรักษามันแพงนะ แกได้เตรียมเงินสำรองไว้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวแย่เอานะ
ไม่ว่ายังไง แกก็หาเรื่องมาดูถูกฉันได้ตลอดเลยนะเดีย
เดียก็ผ่านมาก่อน เมื่อก่อนเราก็เป็นแบบดีมนี่แหละ เอาเงินเก็บทั้งหมดไปซื้อรถเงินสด สุดท้ายก็ไม่มีเงินสำรองใช้ พอมีปัญหาขึ้นมาก็ติดขัดบ้าง ดีนะที่เขาเป็นคนขยันทำงานอ่ะ ก็เลยผ่านวิกฤตช่วงนั้นมาได้
แหมพี่กรณ์ไม่ต้องมาแก้ตัวแทนเลยนะคะ ก็ที่เดียมันมีทุกวันนี้ได้ ก็เพราะว่ามันใช้เงินพี่กรณ์ไม่ใช่เหรอคะ
เงินพี่ที่ไหนกันแล้ว พี่ก็แค่ผู้ชายธรรมดาธรรมดา เงินเดือนพี่อะน้อยกว่าเดียด้วยซ้ำ
เพื่อนฉันคนอื่นก็คิดแบบแกนี่แหละ เห็นพี่กรณ์แก่กว่าก็คิดว่าเป็นป๋าเลี้ยงดูฉัน แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าฉันพยายามด้วยตัวเองมาตั้งแต่แรก ที่ฉันเตือนเนี่ยเพราะว่าฉันหวังดีนะ แต่ก็ชื่นชมแกที่แกทำได้ แต่ฉันก็เป็นห่วงแกนะเพื่อน
เออนี่เดีย เดี๋ยวเราต้องไปทำธุระเรื่องบ้านกันต่อ ไปกันเลยไหม
งั้นฉันขอตัวก่อนนะ ว่างๆฉันขอนั่งรถแกบ้างนะดีม
ทีนี้ก็เห็นหรือยังอะว่าเพื่อนเขาไม่ได้คิดจะแข่งอะไรกับแกเลย มีแต่แกนั่นแหละที่ลงสนามไปอยู่คนเดียว เหนื่อยไหมล่ะ
เหนื่อยสิ งานก็เยอะ ฉันล้าไปหมดแล้วเนี่ย
ฉันหมายถึงว่าเหนื่อยไหม ที่ต้องพยายามขนาดนี้ เพื่อแข่งกับคนที่เขาไม่ได้คิดจะแข่งอะไรกับเราเลย ได้รถมาแล้วแทนที่จะทำงานเหนื่อยน้อยลงแทนที่กลับต้องทำงานหนักกว่าเดิม
ก็ฉันไม่คิดว่าการมีรถสักคันมันจะมีค่าใช้จ่ายจุกจิกแบบเนี้ย
ตอนเพื่อนเตือนแกก็ไม่ฟัง คิดแต่จะเอาชนะอยู่อย่างเดียว
ก็ฉันคิดว่าเดียมันดูถูกฉันนี่นา
ทุกวันนี้มันยังชวนเรากินข้าวอยู่เลย ถ้ามันคิดแบบนั้นจริงนะ มันคงไม่อยากเจอพวกเราแล้ว
เอาเถอะนะ ถือซะว่าอย่างน้อยฉันก็ได้พยายามไง คนอื่นเขาก็ชมฉันเยอะแยะ
คนอื่นนะเขาชื่นชมก็จริง แต่คนที่แบกรับภาระทุกอย่างคือใครอ่ะ ก็คือแกไง ปล่อยวางมาเถอะเพื่อน เพราะคนที่แบกทุกอย่างอ่ะ มันเหนื่อยว่ะ
คิดดีแล้วใช่ไหมครับคุณดีมที่จะคืนรถ
ค่ะ
งั้นผมขอตัวนะครับ
ดีม นี่แกคืนรถเขาไปจริงๆเหรอ ซื้อมาไม่ถึงปีเลยนะ
ฉันผ่อนต่อไม่ไหวแล้วอะ จริงอย่างที่แกพูดนะเดีย ฉันน่าจะเชื่อที่แกพูดตั้งแต่แรก
เอาน่าไม่เป็นไร เอาที่แกไหวดีกว่า ถ้ามีรถแล้วมันลำบากเนี่ย แกเก็บเงินไว้ดีกว่า
ใช่ครับ เอาไว้พร้อมเมื่อไหร่เราค่อยมีดีกว่า
งั้นวันนี้เนี่ย ฉันจะปลอบใจแก เพื่อเป็นกำลังใจให้แกนั้น ฉันจะเลี้ยงข้าวแกเอง เจอกันที่ร้านนะ แกด้วยนะกัน
โอเค
ฉันไม่น่าพลาดเลยว่ะแก ถ้าฉันไม่เอาเงินไปดาวน์รถผ่อนรถนะ ป่านนี้ฉันมีเงินเก็บเป็นล้านแล้ว
ก็ถือซะว่าเป็นค่าประสบการณ์ชีวิตแกก็แล้วกัน
แต่ว่าฉันต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่นี่สิ ทั้งที่ผ่านมานะ ฉันพยายามแทบตาย ฉันไม่น่าอิจฉาไอเดียมันเลยอะ
ความอิจฉา บางครั้งมันก็สร้างแรงผลักดันได้นะ แต่ถ้าใช้มันผิดจุด ก็สร้างแรงกดดันได้เหมือนกัน
แต่ที่แย่คือ เดียมันไม่เคยคิดอะไรแบบฉันเลยเว้ย ไม่หนำซ้ำนะ มันยังเห็นฉันเป็นเพื่อนเหมือนเดิม ไม่เคยคิดจะแข่งอะไรเลยอะ
แกจำไว้นะดีม ไฟแห่งความริษยา มันไม่เคยทำร้ายใครเลย นอกจากเผาตัวเราเอง ไป กินข้าวกันดีกว่า ยิ้มสิ เออ จะได้มีกำลังใจ
อ๋อ
ไป การใช้ความอิจฉาเป็นแรงผลักดัน อาจทำให้เราพลาดเป้าหมายที่แท้จริง จงสร้างความสำเร็จด้วยความพยายาม และไม่เอาเปรียบใคร เราจะพบความสุขในทุกก้าวที่เดิน
แล้วฉันจะบอก ฉันบอกแล้วไงว่าฉันจะทำให้ดูว่าคนแบบ
ดีม เมื่อกี้ฉันเจอกันมันบอกว่าแกทำงานโอทีอีกแล้วเหรอ ใช่
แกทำโอทีแล้ว ทำงานโอที ทำงานโอที
ฉันจะเอาอะไรนะ
กัน รถหรูไบ
เออเดี๋ยวเราต้องไปทำ
เอาอะไร
ฉันไม่เอาเงินที่ซื้อรถผ่อนรถฮะ
ถ้าจะไม่เอาเงินไปดาวน์
ตึ๊ดตึ๊ด